เกิดอิหยังขึ้นน้อพี่น้องในกลุ่มสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ รถทัวร์ลง100คันคักๆมื้อนี้ข้อยว่า เปิดมากะพ้อโลด ตกใจแฮงพี่น้อง ป๊าดโถ เกิดอิหยังขึ้นละบาดนี้ ข้อความนี้แดงจึ่งขึ่ง สาวน้อยแสดงห่วยมาก พะนะวะ ป๊าดโถ คืนที่ 12 ตุลาคม 2567 สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ห้างเยสบางพลีแล้วนะคะ ในค่ำคืนนี้ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง โอ้โห ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีในบทเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านนะคะ บทเพลงจากอุ๋งอิ๋งอีหล่าน้อย แฟนคลับ FC ด้านหน้าเวทีในสังกะสีอาญะร่วม เปิดไฟ เปิดแฟลช เปิดไฟโทรศัพท์เป็นทะเลดาว ซึ่งเป็นภาพที่สวยงามแฮงนะคะสำหรับทะเลดาวที่อุ๋งอิ๋งได้รับจากพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับด้านหน้าเวทีอยู่ห้างเยสบางพลีแต่มันเกิดกระแสขึ้นมาว่าในกลุ่มสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ มีคนคนหนึ่งนะคะ เข้ามาโพสต์สีแดงจึ่งขึ่งเลย ซึ่งโพสต์ข้อความที่ทัวร์ลง ทัวร์ลงเจ้านั่นละคนที่โพสต์นะคะ อยู่ดีๆก็มาโพสต์ว่าสาวน้อยแสดงห่วยมากเพิ่นว่าป๊าดทัวร์ลงยับ เข้าไปเบิ่งคอมเมนต์แล้วนะคะ เพิ่นว่าตั้งใจมาดู คุณอย่าทำให้ผมผิดหวังสิ ฮ่าฮ่าฮ่าคนอื่นเขาสนุกเต้นกันเต็มเลย ผมก็อยู่ในงานห่วยตรงใดอธิบายมาเป็นข้อๆสิ ใครเป็นแอดมินกลุ่มนี้คัดกรองหน่อยครับ หลงเข้ามาไล่ออกไปทีครับ บ่มักคือไปโพสต์ว่าเพิ่นน้อแสดงว่าเจ้าบ่ได้กิน ของมึนเมาเด้นี่ข้อยบ่ได้อวยเด้อ แต่สิบอกว่าปีนี้เลิศเลิศเลิศ เจ้าบ่มักแต่คนส่วนมากเขามัก แสดงว่าเจ้ามีอคติ กรุณามองดูปัญหาของตัวเองสักนิด แค่โพสต์กับคอมเมนต์ เม้นก็ดูออกแล้วว่า เจ้าเป็นคนจั่งใด ขนาดโปรไฟล์ยังบอก บ่มักบ่ชอบเข้ามาในกลุ่มแฟนคลับเฮ็ดหยัง งึดสมอง สมาชิกใหม่ เข้ากลุ่มมามื้อนี้ก็เริ่มงานเลยนะ ขยันอีหลีซุมเจ้านี่ นี่กลุ่มแฟนคลับบ่แม่นกลุ่มแฟนซัง นี่มันจั่งคักกลุ่มแฟนคลับเด้อบ่แม่นกลุ่มแฟนซัง ป๊าดโถพี่น้อง ดูแล้วน่าจะเข้ามาป่วนแอดมินดีดออกไปเลยครับ มาเบิงหาสแต็กหยังเบ้ย ล็อกไว้แท้น้อโปรไฟล์แสดงว่ามีคนเข้าไปส่องโปรไฟล์แล้วหลายเลยนี่พี่น้อง เบิ่งบ่เป็นจนหาแสงบ่ อยู่ตรงไหนของงานครับ อยู่ตรงไหนของงานน้อ ควรกินยาตามหมอสั่งนะคุณ เป็นไหมอาการกำเริบอีกแล้ว ห่วยจริงครับ เพราะผมบ่มีที่ยืน หายใจบ่ออก คนหลาย คนเยอะ จัดเต้นทั้งงานม่วนกุบ ห่วยมาก อยู่จังหวัดใดคะ สิไปเบิ่งวงสาวน้อย เขาสุดยอด แจ้งจังหวัดด้วยค่ะ ฮ่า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 ไปถือกตัวใดมาน้อครับ สยิมกึยแปลว่าอิหยังวะพี่น้องข้อยก็บ่ฮู้เด้อข้อยบ่ฮู้จัก จะแม่นอยากดังให้คนด่าเนาะ มักติคนด่า ฟังแล้วเขาอวยหมอลำให้คนเข้าชมเยอะๆ ฟังดีๆ แล้วแต่ความชื่นชอบในองค์ศิลปิน สาวน้อย ผมว่าที่สุดแล้ว ถ้าวงสาวน้อยแสดงห่วย คุณบ่ต้องไปดูวงอื่นหรอก แนะนำให้คุณนอนอยู่บ้าน มาแต่ไสอีก เบิ่งหลายเทื่อแล้ว ชอบทุกคน เลิศมากค่ะ มักสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลาย มักทุกคนเลยค่ะ แต่งตัวสวยเล่นได้ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ผม FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงยาวนานเป็นเวลา 7 ปีแล้ว อย่าโพดทำลายความรู้สึกของ FC ครับ คนเบิงม่วนอยู่ค่อนโลก บ่มักเขาแล้วไปเบิงเขาแสดงเฮ็ดหยัง คือบ่นอนอยู่บ้าน ธรรมดาอาจเป็นคู่แข่งทางธุรกิจ มาโพสต์แบบนี้ เล่นดีบ่ดีก็เบิ่งคนติล่ะว่ามากหรือน้อย ถ้าเล่นบ่ดี คนคงบ่เข้าเบิ่ง สมองมี ตั้งแต่เปิดวงมามื้อแรกจนมื้อนี้บ่แหกตาเบิ่งว่ามีคนมาเบิ่งอยู่บ่อย่าบูลลี่ และอย่ามาเม้นในกลุ่มแบบนี้ เพราะคุณคือแกะดำบ่อยากด่า คนเดียวกับตาหนึ่งคู่ หรือว่าตาบอด ตัดสินแล้ว โถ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 น่าสมเพชจ้าง 350,000บ่ต่อจักบาท แถมเพิ่มให้อีก 5,000 อีกพู้นแหล้ว บู๊ยสปอร์ตคัก บ่แม่นลักออกจากโรงบาลมาละติ บักผีมึงเขามักกันแตกตึมตึม เธอเอาส่วนใดคิด หรือเธอเอาส้นตีนคิด น่าจะเล่นเองนะ ฮ่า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  ห่วยแล้วสิมาเบิ่งเฮ็ดหยัง ขนาดห่วยๆนะ ขยายสังกะสีสองรอบ ถ้าห่วยแบบนี้ทุกสนามก็คงสิดีนะ ห่วย อยากไล่จนวิกแตก ถ้าว่าเขาเล่นห่วยก็อย่าไปเบิ่ง คนอื่นเขามักกันเบิดประเทศ งึดสมองที่คิดได้ส่ำนี้ งานเพิ่นมีทุกมื้อ ปสด แม่นหยังอีก คือคนบ่สมประกอบ นักร้องบ่ให้จับมือติครับ เงาแสงโผล่มาจากหลุมใดนั่น บ่มีอิหยังที่สิโพสต์แล้วแม่นบ่ ไปเป็นจุดๆๆไถนาซะ บ่มักกะบ่เบิ่ง จบปะ มาแต่ไสอีกเนาะคนแนวนี้เพิ่นว่า เบิ่งจั่งใดว่าเขาห่วย บ่พอใจกะเห่าแบบนี้บ่ คนอื่นเขาพอใจเบิด ตาบอดหรือเปล่า หรือจะเอาปากไว้กินตีน บ่ได้กินข้าว บู๊ย มักไผมักมัน มักวงใดกะเสพวงนั้น บ่ต้องไปดราม่าเขา ศิลปินเขารักกันดี เจ้าโพสต์แบบนี้เขาเอาผิดเจ้าได้นะ ทุกมื้อนี้ อุ๊ย อันนี้คำด่าพี่น้องเอ้ย คำด่าเป็นภาษาอีสานนี่มันก็ฟังละดูเจ็บนะคะ แต่แอดก็สิบ่อ่านให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ มันฟังแล้วบ่ค่อยสุภาพปานใดเนาะ สมองตัวเองนั่นแหละห่วย บ่มักกะบ่ต้องเบิ่งแค่นั้นเอง คนเขามักกะมี ไผว่าอีหล่าข้อยนะ คุณบ่มักกะบ่ต้องมาเบิ่งติล่ะ นี่พี่น้อง เป็นตัวอย่างนะคะ คอมเมนต์นะคะ หลายๆคอมเมนต์ที่บ่ได้เว้าสู่พี่สู่น้องฟังเป็นคำที่ค่อนข้างที่จะแรงไปนะคะพี่น้อง เป็นคำที่บ่ค่อยสุภาพปานใด แอดกะบ่ได้เว้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือนะคะ เป็นโพสต์ข้อความจากแฟนคลับท่านหนึ่งก็ว่าได้เด้เนาะ เพราะว่าเพิ่นไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดง แต่เบิ่งแล้วบ่ประทับใจ บ่ประทับใจบ่พอ บ่เก็บไว้ในใจ ออกมาโพสต์ในกลุ่มสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ ว่าสาวน้อยแสดงห่วยมากนะคะ จังใดก็ซ่างนะคะสำหรับโพสต์นี้นะคะ พี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดลองคอมเมนต์มาเบิ่ง ในด้านของบอสโจนะคะ หลังจากที่เสร็จจากงานการแสดงอยู่ห้างเย็ดบางพลีมื้อคืนวันที่ 12 แล้ว ล่าสุดเด้อพี่น้องเด้อ บอสโจยมนินทร์ใจกว้างแฮงนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความนะคะ เป็นการแบ่งปัน แบ่งปันเพลงที่เพิ่นจะได้ออกมาใหม่นะคะพี่น้อง ให้พี่น้องบ่ว่าสิเป็นศิลปินหมอลำวงใดอิหยังก็ซ่างที่หากินในด้านนี้ สามารถเอาไปร้องได้เลย เพิ่นบอกว่าเพลงของเพิ่นบ่มีลิขสิทธิ์นะคะ ถือว่าเป็นน้ำใจจากบอสโจที่บ่เก็บค่าลิขสิทธิ์ให้ศิลปินนำกันนะคะ เอาไปทำมาหากินได้เลย เบิ่งความใจกว้างของเลานี่แหละ เลาถึงได้รับตำแหน่งสุดยอดผู้บริหารแห่งยุคของวงหมอลำคณะใหญ่ในเทื่อนี้นะคะพี่น้อง เอ้า สำหรับในเทื่อนี้นะคะ ก็ขอชื่นชมบอสโจ สุดยอดผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็ฝากพี่น้องไว้นะคะ ให้พี่น้องลองไปคิดเบิ่งว่าคำที่มีคนเข้าไปคอมเมนต์ว่าให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่น พี่น้องมีความคิดว่าจั่งใด สำหรับมื้อนี้เป็นข่าวที่แอดนำมาฝากพี่ต้อนน้องเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันใหม่ในโอกาสหน้า มื้อนี้ถ้าเกิดว่าแอดเว้าผิด หรือว่ามีข้อตกบกพร่องอิหยังก็ซ่าง ก็ต้องกราบขออภัยมาในที่นี้ด้วย สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ